บ่มักว่ามีเขากูมักว่าหัวหลุน
โอ้จะมักหัวหลุน
เออหลุนธรรมชาติเนี่ยหั่นน่ะ
บ่ยากต่อยเขามันออก
เจ้าเขาไปขุดเขาขี้เขามันไปเล็บตัวก็สั่นมันต้องธรรมชาติบ่มีเขาไอ้เกียกเขาล้นที่จังสั่น
เออ
แล้วก็หูยาวยาวบ่มันยาวเกินไปนะยาวพอดีงามนี่หั่น
เออ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ยงัวสั่งมาจากทางเน็ตอีกแล้วจ้าพี่น้องนี่ ว่างัวอันขึ้นอีกแล้วว่าซั่นพี่น้อง สั่งมาอีกแล้วจ้า
แล้ว
บ่แม่นพัฒนาไว้ดิ
อันนี้ก็
พัฒนาออก
บ่แม่นออกอย่างเดียว
เฮ็ดจังได
ต้องเก็บไว้ ขาดตุ้มนี้ไปคืออดตาย
บ่
นี่แหละแนวเลี้ยงเจ้าของตุ้มนี่แหละอันนี้ไงหั่นมันบ่ได้ขายง่ายเด้หั่น
โอ้
ราคา เปื่อยจังไดเห็นแต่อยู่บ่ผู้เดียวฟ้อมอยู่
ตายแล้วล่ะ บ่มาเว้านำข่อยไว้ได้มาแต่ไสก็งัวแม่นี่น่ะ
มาแต่ละเอ็ด
มาแต่ร้อยเอ็ด
สั่งมาจากฟาร์ม
สั่งสั่งทางใดนี่
33,000 เน็ต
สั่งทางเน็ตจะเบิ่งในโทรศัพท์
ลูกกูแล้วสั่งมา
โอ้เขาสั่งมาให้เอามาส่งฮอดที่เลย
โอ้ยส่งฮอดที่เนาะของฟาร์มมาส่งทั่วประเทศเด้
เท่าใดล่ะบ่แพงหรอกมั้ง
33,000
เนี่ย เอาคือว่างัวบ่แพงคือแพงอยู่
หวยของฟาร์มเนาะ
โอ้ บ่ได้ลูกจักโต
ลูกมันตัวหนึงเขาขายไปแล้ว40,000
โอ้แต่ลูกมัน
ว่าจะถึงแม่ถึงลูกกูว่ามันแพงลูก
บ่
ศึกษาก็เอาแต่แม่ซะ
อ๋อแต่ลูกมันน่ะ40,000
เออลูกมันงามลูกสูงเกือบสิซ้ำแม่แล้ว40,000
บ่ เอาแม่นี่มันท้องบ่นี่
ท้องลูกมันสองตัวแล้ว
ท้องมันเป็น
ก็ปล่อยไป
ป้าท้องมันใหญ่ล่ะเนาะ
ลูกมันคุยน้อยคุยก็ไปแล้วนี่
เนี่ยได้ขายไปแล้ว
เออ
เอาเว้าอยู่นี่ขายไปสองตัว
สองตัวแล้ว
นั่นสองตัวได้
3 ปีได้ขายงวดสามตัว
ได้พอ30,000บ่สองตัว
ก็ได้กลัวแล้วเนาะ
บ่30,000กว่า
ขาดหมื่นสักตัวนี่แหละ
อืม
ต้องข้ามก็ได้สอง
เอ้าตัวตันตันงามตัวตันตันงามเนี่ยเอาไว้ติ
เออ
ตัวนั่นกระท้อง
ท้องที่เกี่ยวก้อนงูที่สองกับนี่ตัวนี้
โอ้แม่นั่นสิออกก้อนหมูแล้วแม่นี่บ่
สองสงสารใช่นี่
ท้องใหญ่แล้วเนาะแม่นี่เนาะท้องใหญ่แห้งลูกสองหรือลูกแรก
โอ้ยลูกในท้องลูกที่สาม
โอ้ลูกสามแล้ว
ลูกติดมาเป็นปี
บัดนี้อันนี้แม่สาวบ่นี่
อันนี้แม่สาวนี่
ท้องแล้วไป
ท้องแรกนี่
ท้องแรก โอ้ท้องโซนแล้วเนาะ
เห็นแล้ว
ป้าดเพิ่นได้งัวหลายโตเพิ่นเลยขายออก
เอาก็ขายไปเรื่อยเนาะเลี้ยงผู้เดียวเอาไว้หลายไว้กัน
อืมบ่ไหวแล้ว
เกี่ยวหญ้ามันกินยามฝน
เอาพัฒนามาเป็นงัวใหญ่บานนี่มันแต่ความสูงมัน
อันนี้ไงกันซื้อไว้
เออไว้ได้
งัวลงงัวขันมันบ่งัวบ่ลงมันขึ้นไปได้ราคานี่
แม่นอยู่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตัวซุมนี่ก็พัฒนาออก
นั่นแล้ว
บ่แม่นพัฒนาไว้ดิ
อันนี้ก็
พัฒนาออก
บ่แม่นออกอย่างเดียว
เฮ็ดจังได
ต้องเก็บไว้ ขาดซุมนี้ไปคืออดตาย
บ่
นี่แหละแนวเลี้ยงเจ้าของซุมนี้แหละอันนี้ไงหั่นมันบ่ได้ขายง่ายเด้หั่น
โอ้
ราคาบ่มีก็ขายบ่ได้
เออ
ปล่อยไว้จังว่าเอาหลายแม่บ่ได้
โอ้
เดี๋ยวเขามาอีกแม่นึงอยู่นี่
เอาอัน เอาซุ่มนี่ไว้ทาน
เออ งัวใหญ่เสี่ยวเขามาอีกจังแม่นึง
ขายแก้ขัด
เออแก้ไปเรื่อยๆบ่ขาดแล้ว
เขาบอกไปเอางัวขอยจากได้ใหญ่ๆ
บวย
เอาบ่ขายแพงดอก
กูบ่มักเนาะแพงแพงกะยากูบ่มัก
เอาคือว่าบ่มัก
งัวมีเขา
ฮะ
กูบ่มักงัวมีเขากูมักงัวหัวหลุน
โอ้จะมักหัวลุน
เออหลุนธรรมชาติเด้หั่นน่ะ
บ่ยากต่อยเขามันออก
ว้าย แต่เขาไปขุดเขาขี้เขามันก็ต้องเป็นไปเรียบตัวว่าซั่น มันต้องธรรมชาติบ่มีเขาไอ้เกี้ยงเขาร้อนคือจังซั่น
เออ
แล้วก็หูยาวยาวบ่มันยาวเกินไปนะยาวพอดีงามนี่หั่น
เออยาวหลายก็มันก็เป็นอันบาซิลเป็น
เอองัวตายบ่ปวดเขาเนาะ
อัน นั่นเนาะอันบ่งามเนาะ
อันตัวน้อยกูก็ซื้อเขามาหมื่นหนึ่งหั่น
เออ
9,500ค่าส่งอีก500 ซื้อมาแต่อันว่าลิตร
อืม อืม อืม
ตัวแดงๆน้อยๆยาวหูหูยาว
โอ้แสดงว่างัวขายไปสองตัวก็เป็นกำไรแล้วสันทุนได้แล้ว
โอ้ทุนกูได้แต่บักตัวเถิกนี่
ได้แตะโดนแล้วติ
เออได้แต่บักตัวเถิก
เออ บ่
ได้ตั้งแต่ไอ้
เออ
ที่แดงๆน้อยน้องอีเหมือน
เออ
ไปต่อกัน
เหลืออยู่นี่ก็เป็น กำไรเอาไว้ต่อยอด สิออกลูกอีกสามตัวโอ้ย
มาอยู่แล้วกูนี่ ไปที่เป็นสัตว์ซ่าน้ำเขา
อ่า
บัดมาอยู่แล้วกูปั๊บนี่ออกอีนี่แล้วมันบ่
อืม
ออกบางนั้นแล้วมาออกมาได้อีนี่ปั๊บนี่ บาดนี้ออกนี่ได้2-3 เดือนเป็นสัตว์
เออเป็นสัตว์เร็วเนาะ
ทับเทียเดียวก็ติดแล้วเออไปที่น้ำเขาทับสามเทียบ่ติด
อืม อืม
บาดไม่น้ำกู ปีเดียว
อันของเจ้านี่ทับโตดิเนาะ
ทับโตซุ่มนี่
ทับโตเบิด
แม่ใหญ่เห็นตั้งทับหลอด
เออ ท้องจักเดือนแล้วล่ะแม่ใหญ่หั่น
ทับเที่ยวสามหนึ่ง
แม่ซื้อมาใหม่หั่น ท้องจักเดือนแล้วเอาตัวน้อยๆนั่นลูกไผซั่นนั่นตัวน้อยๆนั่น
โอ้ยยังพัน นั่นละสร้างกันมาน่ะก็ได้
แม่
หัวกลาง
<laughs> ก็ลืมสังเกตโอ้สั่งมาอีกตัวน้อยๆน่ะนะ
เออลูกกูสร้างกันมา
ตัวแม่บ่อน
ตัวแม่
เออ
ที่แต่แม่เบิดก็หกตัวอยู่นี่
เออ
ขายออกว่าหันกับแม่ว่าทั้งสอง
อืม
ไม่ขายว่าเถอะตัวหนึ่ง
อืม มาในแต่ของแม่ ของเธอตัวเดียวก็ขายออกไปแล้ว
มานี่มันสิได้ตัวเถิกบัดนี้ที่ว่าหลายตัวแล้วมันก็สิเอาตัวเถิกให้ตัวบัด
อืม อืมมันเนาะ
ตัวเถิกเบิดแล้วมั่นใจได้
มัน มานอนอยู่หน้าเลยตีเดียวนี่
แน่นอนนี่นะ
กลางมุ้งให้มันอยู่บ่ล่ะ
ไปเบิ่งดูคอกกู
โอ้
มึงก็เบิ่งของกูซะก่อนเจ้าของมึงหั่นน่ะ
ยเฮ็ดบักอย่างดีติ ฮะ
มึงเบิ่งคอกกูคอกมึงซะก่อน
<laughs>
เมื่อกี้เราขึ้นไปไม้เบิ่งว่าหั่น
ต่างกันบ่ติ
เออเมื่อกี้เราขึ้นไปแม่เขาเบิ่งว่าหั่น
<laughs> เออเออ
แม่ครับ
ไปไปไปน้ำมันโอ้ยมันกระว่องอยู่เนาะ เฟี้ยงบ่อืดแถวนี้เนาะ อ๊าดเออ เจ้าคือบ่มาอัดเฟี้ยงวะ อืม โอ้ ย อ่อนให้เลี้ยงงัว หญ้าก็บ่อึด เออ เข้าไปเบิ่งอยู่ดอก สิไปแวะเบิ่งอยู่ดอก อลังการส่ำใดก็เดี๋ยวนี้ <laughs> อุ้ย เพิ่นว่าคอกเพิ่นคักคัก เข้าไปเบิ่งว่าซั่น ไกล ไกลอยู่บ่ ไกลอยู่บ่คอก โอ้ ขึ้นไปเห็นกอไผ่อยู่ซ้ายมือก็แม่น เออ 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 ไปเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้อง คลิปนี้จ้า